นี่คือชิ้นส่วนของตัวแป้นที่จะยึดติดกับจักรยานนะครับ ปลอกชิ้นนี้มันจะมีแบบหนากับบางนะครับ จักรยานคันที่ติดที่ดูนี่จะต้องใช้แบบหนานะครับ เพราะว่าตัวท่อมันเล็กครับ ก็ตัวปลอกเสียบเข้าไปที่จักรยานก่อนนะครับ จากนั้นก็ใช้แป้น สองอันนี้นะครับ ประกบเข้าไป โดยที่แป้นอันนึงมันจะมีปุ่มนะครับ ให้หันหน้าออก แล้วก็อยู่คนละด้านกับโซ่นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งประกบเข้าไป จากนั้นก็ใช้น็อตตัวเมียนะครับ ใส่เข้าไปที่ด้านหลัง แล้วก็น็อตตัวผู้ใส่เข้าไปให้ยึด ตัวนี้นะครับ ยึดแล้วก็ไขน็อตให้แน่นจนครบ4ตัว พอไขน็อตเสร็จเรียบร้อยตัวแป้นก็จะแน่นไม่ขยับนะครับ แป้นต้องไม่ขยับนะครับ จากนั้นเวลาใช้งานนะครับ ก็ตัวที่นั่งที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เท้ามันก็จะเลื่อนขึ้นลงได้ ไขน็อตขึ้นมา นี่เป็นสายรัดเท้า เวลาใช้งานนะครับ ก็ถ้าจะใช้ก็เสียบเข้าไป แล้วก็ ใส่ขาเข้าไปในช่องครับ กดแป้น มันก็จะล็อก มันก็จะดึงไม่ออกนะครับ ดึงไม่ออก ถ้าจะปลดล็อกก็กด คือถ้าถอดเก้าอี้ออกก็กดปุ่มแล้วก็ดึงตัวเก้าอี้